เขาคนนี้ทำทุกอย่างได้เพียงเพื่อเงินและอำนาจเพียงเท่านั้น แม้กระทั่งคนที่รู้จักหรือเจ้านายของเขาเอง ถ้าจำเป็นจะต้องแลกเพื่อให้เข้าใกล้เป้าหมายของเขา ชายคนนี้ก็พร้อมที่จะมือเปื้อนเลือดอย่างไม่ลังเล นี่นั้นคือเรื่องราวที่ขับเคลื่อนด้วยความแค้นของเขา โดยมีสิ่งเดียวที่เขานั้นต้องการ นั่นก็คือการกำจัดคนทรยศที่เกือบจะทำให้เขานั้นต้องติดคุก โดยวันนี้พวกเราทางทีมของ Anidex Play ได้จะพาทุกคนนั้นไปทำความรู้จักกับตัวละครหลักจากเกม Grand Theft Auto ในภาคที่สามอย่างตัวของคลอดกันครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เรานั้นจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักรวมไปถึงทำความเข้าใจเกี่ยวกับตัวละครอย่างคลอดกันให้มากยิ่งขึ้น เพราะบางมุมมองของเขานั้นก็จะถูกซ่อนเอาไว้ใน quest หรือในเนื้อเรื่องภาคอื่นๆก็มีได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นั้นจะเป็นการเก็บข้อมูลของเจ้าตัวละครนี้มาให้เพื่อนๆนั้นได้รับฟังเพิ่มเติมจากคลิปเนื้อเรื่องกันอีกด้วย เอาล่ะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรานั้นไปดูเรื่องราวของคลอดแห่งเกม จี ที เอ อีกหนึ่งภาคในตำนานอย่าง จี ที เอ สาม กันเลยดีกว่าครับ แน่นอนแหละครับว่าถ้าพูดถึงตัวของคลอดแล้ว หลายๆคนนะก็คงจะจดจำชายผู้สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำกางเกงขายาว พร้อมทั้งทรงผมแบบเสยขึ้นสุดเท่ที่นับได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยก็ว่าได้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็ทำให้เขานั้นกลายมาเป็นตัวเอกหลักใน จี ที เอ ภาคที่สามไปในที่สุด ซึ่งในตัวเกมที่เชื่อมโยงกับจักรวาลของภาคสามจะไม่เคยมีส่วนไหนนะครับที่เล่าถึงประวัติของคลอดว่ามีปูมหลังของเขานั้นมาเป็นอะไรหรือชายคนนี้เป็นมายังไงกันบ้าง แต่ถึงแบบนั้นเองแล้ว ในปี สองพันหนึ่ง ทางค่าย Rockstar นั้นก็ได้บอกข้อมูลมาคร่าวๆว่าตัวของคลอดนั้นเป็นคนเร่ร่อนที่มาจากแดนตะวันตก ก่อนที่เขานั้นจะได้ตัดสินใจมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เมือง Liberty City แห่งนี้ คลอดนั้นนะครับไม่มีครอบครัวหรือญาติพี่น้องเลยสักคนทำให้ชีวิตของเขาระหกระเหินเรื่อยมา และได้มีการยุ่งเกี่ยวกับอาชญากรรม รวมไปถึงสิ่งผิดกฎหมายอยู่บ้าง แต่ถึงแบบนั้นข้อมูลของคลอดแทบจะไม่มีอะไรเลยก็ตาม แต่แฟนเกมหลายคนนั้นก็ต่างตั้งชื่อว่าคลอดนั้นเขามีนามสกุลว่าสปีดซึ่งชื่อของคลอดสปีดเนี่ยก็ได้ทำการปรากฏออกมาในเกม จี ที เอ สอง อีกด้วย ถึงแม้จะไม่มีอะไรยืนยันก็เถอะ แต่ชื่อเหมือนกันขนาดนี้ก็คงจะเป็นตัวตนของเขานั่นแหละครับ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าคลอดนั้นเป็นตัวละครหลักของ จี ที เอ ในภาคที่สาม ที่เราเหล่าเกมเมอร์นั้นจะได้ควบคุมตัวละครนี้แล้ว แต่คลอดนั้นก็เคยปรากฏตัวออกมาก่อนหน้านี้อีกด้วย โดยเขานั้นได้มีบทบาทอยู่ในเกม จี ที เอ ภาค San Andreas อีกหนึ่งภาค ที่เรียกได้ว่าเป็นเกมครองใจแฟนเกมสาย จี ที เอ กันเอาไว้อย่างอยู่หมัด โดยตัวของคลอดในตอนนั้นจะอยู่ในช่วงเวลาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เขาจะเป็นเจ้าของอู่รถแห่งหนึ่งในเมืองซานฟิเอโรแถมเขานั้นก็ยังเป็นนักแข่งรถผิดกฎหมายขั้นเทพของเมืองแห่งนี้อีกด้วย ซึ่งตัวของคลอดนั้นก็จะได้เปิดตัวมาในเกมกับภารกิจที่ ซี เจ นั้นจำเป็นจะต้องไปลงแข่งซิ่งรถนั่นเองครับ อีกทั้งตัวของคลอดก็ยังคงเป็นแฟนใหม่ของคาทาลีนาซึ่งแต่เดิมแล้วเธอนั้นก็เป็นแฟนของ ซี เจ มาก่อนด้วยนะ อารมณ์ประมาณว่าอย่ามาหยามแฟนเก่ากันว่างั้นเถอะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยในการแข่งรถในครั้งนั้นคลอดก็ได้พ่ายแพ้กับ ซี เจ นั่นเลยทำให้ตัวของคลอดนั้นจะต้องสูญเสียอู่รถของเขาให้กับ ซี เจ เป็นค่าเดิมพันในการแข่งรถครั้งนี้อีกด้วยครับโดยหลังจากนั้นคลอดและคาทาลีน่านั้นนะครับก็ได้เดินทางไปยังเมือง Liberty City และได้ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแห่งนั้นเป็นระยะเวลายาวนานกว่า เก้า ปีกันเลยทีเดียว และด้วยความที่ Liberty City นั้นเรียกได้ว่าเป็นเมืองแห่งอาชญากรรมและอำนาจใต้ดิน แถมคาทาลีน่าเองก็ได้ชื่นชอบในการปล้นซะด้วยเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวของคลอดนั้นได้เข้าสู่เส้นทางของอาชญากรไปอย่างเต็มตัว จนกระทั่งในปี สองพันหนึ่ง ที่เป็นปีที่มีเรื่องราวของ จี ที เอ ภาคที่ สาม มันก็ได้เริ่มต้นขึ้น แต่ก่อนที่เรื่องราวนั้นจะเริ่มขึ้นครับ หากเพื่อนๆนั้นกำลังหงุดหงิดกับโฆษณาของ YouTube กันแล้วล่ะก็ เรานั้นอยากจะแนะนำเพื่อนๆ รู้จักกับ Youtube Premium จาก NF Theater ที่จะให้เพื่อนๆนั้นจ่ายเพียงแค่ หกสิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาท แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถใช้ YouTube Premium ได้แล้ว แถมยังสามารถล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์เลยครับ ใช้งานอีเมลของตัวเองได้เลย ต่ออายุกับเมลเดิมได้ตลอด ประวัติการรับชมไม่หาย แถมยังได้ YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปใช้ด้วย มีแอดมินเนี่ยคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ ยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะมีปัญหาแล้วก็โดนลอยแพ การันตีนะครับด้วยผู้ใช้งานมาแล้วกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่น Account แถมด้วยรีวิวจากผู้ใช้งานจริงกว่า ห้าพัน คอมเมนต์ ทีนี้ไม่ว่าจะขับรถทำงานเล่นเกมเนี่ยก็ไม่มีโฆษณามากวนใจกันแล้วนะครับ ด้วยบริการของ NF Theater ที่เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงบริเวณมุมซ้ายนี้ได้เลย เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะ สุดท้ายนะครับเพื่อนๆที่ใช้บริการยังสามารถลุ้นรับรางวัลกว่า ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนจากกิจกรรม Event Theater ที่จัดมาแล้วกว่า สามสิบ ครั้งอีกด้วย ใครกำลังมองหาบริการดีๆ ไว้ใจได้มีตัวตนอยู่จริง เดี๋ยวผมติดลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับ มาเข้าเรื่องกันต่อครับ ในเรื่องราวของ จี ที เอ ภาคที่ สาม นั้น ได้เริ่มต้นขึ้นโดยฉากเปิดของเกม เราก็จะพอเดาๆได้แหละครับว่าตอนนี้ทางคลอดและคาทาลีน่านั้นได้ทำงานให้แก๊งที่มีชื่อว่าโคลัมเบียนคาเทลในการปล้นธนาคารประจำเมืองลิเบอร์ตี้ แต่แล้วคลอดเองก็กลับถูกคาทาลีน่าหักหลัง และเชิดเงินที่ปล้นมาทั้งหมดไปพร้อมกับหัวหน้าแก๊งโคลัมเบียน ปล่อยให้คลอดนั้นถูกจับกุมตัว และถูกดำเนินคดีให้จำคุกยาวนานถึง สิบ ปีด้วยกัน แต่โชคดีแหละครับว่าในวันที่ส่งตัวนักโทษ รถของคลอดนั้นก็ได้ถูกแก๊งปริศนามาดักช่วยนักโทษคนหนึ่งเข้าทำให้ตัวของคลอดนั้นพลอยได้อานิสงส์และก็ได้โอกาสหลบหนีออกมา รวมไปถึงได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ของเขา ในฐานะของนักรับจ้างสารพัดประโยชน์ครับ หลังจากนั้นตัวของคลอดนั้นก็ได้เรียกว่าแทบจะเป็นที่รู้จักของผู้ทรงอิทธิพลในเมือง Liberty City เลยก็ว่าได้ เพราะด้วยทักษะความสามารถของเขาที่สามารถทำภารกิจทุกอย่างให้สำเร็จได้อย่างง่ายดายแม้ว่าคนเล่นจะเล่นกันเลือดตาแทบกระเด็นนะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นงานง่ายหรือยากแค่ไหนก็ตาม อีกทั้งตัวบุคลิกของเขาเองก็ดูจะนิ่งสุขุม ไม่มีท่าทีหรือคำถามใดๆนั้น มันก็เหมาะมากๆแหละครับที่ผู้ว่าจ้างต่างๆ จะวางใจให้คลอดนั้นทำงานเหล่านั้น โดยไม่ต้องห่วงเลยว่าตัวของเขานั้นจะเอ่ยถามถึงอะไรหรืออิดออดอะไรเพราะพี่คลอดเขาเนี่ยก็เป็นตัวเอกนะครับของเกมซีรีส์ จี ที เอ ที่โดดเด่นกันอยู่เรื่องหนึ่งกันเลยล่ะครับ นั่นก็คือการที่คลอดนั้นเขาจะไม่เคยพูดเลยสักครั้งตั้งแต่เขานั้นปรากฏตัวออกมาในเกมครับ ไม่ว่าจะเป็นภาค San Andreas ที่เขานั้นก็ได้เข้าไปร่วมแจมอยู่ภาคหนึ่งหรือแม้กระทั่งในเกม จี ที เอ ภาคที่ สาม ที่เขานั้นเป็นตัวหลักเองอีกด้วยเนี่ยพี่แกเนี่ยก็ไม่เคยปริปากพูดออกมาแม้แต่คำเดียวอีกด้วยครับ นั่นเลยยิ่งทำให้ตัวตนของคลอดนั้น ดูลึกลับและมีเสน่ห์มากๆอีกหนึ่งคนกันเลยล่ะครับ แถมยังประหยัดค่านักพากย์ไปได้ด้วยอีกนะ และก็อย่างที่บอกแหละครับ ว่าคลอดเนี่ยพี่แกจะมีงานมันแน่นตลอดเพราะไม่ว่าจะเป็นงานรูปแบบไหนพี่เขาก็จะรับทำหมดแหละครับตั้งแต่งานเทาๆไปจนถึงงานผิดกฎหมายที่เสี่ยงคุกเสี่ยงตารางพี่แกเนี่ยก็ไม่เกี่ยงเลยล่ะครับเพียงแค่เงินถึงพี่แกก็พอแถมตัวของคลอดนั้นก็ยังไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอีกด้วยอารมณ์ประมาณว่าคนไหนนั้นมีประโยชน์ต่อตัวของเขาพี่คลอดเนี่ยก็พร้อมที่จะร่วมทำงานด้วยอย่างไม่ต้องคิดมากมายเลยล่ะครับเพราะเรานั้นจะเห็นได้ว่าแม้ในช่วงแรกนะครับคลอดจะได้ทำงานให้กับแก๊งลีโอนผ่านตัวของหัวหน้าแก๊งอย่างดอนซัลวาโทเรลีโอนจนกระทั่งคลอดนั้นได้มีชื่อเสียงอย่างมากมายแล้วเนี่ยแต่เมื่อเขานั้นถูกดอนหมายหัวเข้าคลอดเองก็เต็มใจที่จะย้ายไปทำงานให้กับแก๊งยากุซ่าตามคำแนะนำของมาเรียลาโทเล่ภรรยาของดอนอีกด้วยนะแถมงานแรกนะครับที่คลอดนั้นทำก็ยังคือการลอบเก็บดอนด้วยนี่แหละครับอีกทั้งในช่วงกลางๆของเกมคลอดนั้นก็ได้รู้จักกับโดนัลเลิฟมหาเศรษฐีอีกหนึ่งคนในเมืองลิเบอร์ตี้ซิตี้เขานั้นได้รับงานหนึ่งมาจากโดนัลให้ไปกำจัดตัวของเคนจิคาเซนหัวหน้าแก๊งยากุซ่าที่คลอดนั้นทำงานอยู่ด้วยเพียงเพราะโดนัลนั้นอยากจะให้เกิดสงครามระหว่างแก๊งขึ้นและอยากจะยืมมือของคลอดเพื่อจะใส่ร้ายคู่อริของพวกยากุซ่านั่นเองครับซึ่งถ้าเป็นคนปกติทั่วไปแล้วเนี่ยได้แก๊งของคนนี้ช่วยเอาไว้ในตอนที่ตัวเองนั้นตกอยู่ในอันตรายมาก่อนก็คงจะมีความผูกพันกับแก๊งแล้วก็คงไม่รับงานนี้ใช่ไหมล่ะครับแต่สำหรับพี่คลอดแล้วที่มีคติประจำใจเลยครับว่าเงินถึงเนี่ยพี่แกรับจบนะครับมีเหรอครับที่พี่แกนั้นจะไม่รับงานนี้แถมหลังจากที่จัดการกับตัวของเคนจิไปได้แล้วเนี่ยในช่วงท้ายของเกมนะครับที่อาสุกะคาเซนน้องสาวของเคนจินั้นได้จับตัวหัวหน้าแก๊งคู่อริมาทรมานเพื่อเค้นหาข้อมูลคนที่ฆ่าพี่ของเธอตัวของคลอดเองก็ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นอีกด้วยแถมยังตีมึนทำหน้าตาไม่รู้เรื่องอีกครับทั้งๆที่มันนั้นก็เป็นฝีมือของพี่แกแท้ๆนี่แหละครับใช้คำว่าเลือดเย็นได้เปลืองมากๆนะครับสำหรับพี่แกแต่ท้ายที่สุดแล้วนั้นคลอดทำทั้งหมดไปก็เพียงเพราะว่าเขานั้นอยากจะมีอำนาจมากที่สุดไม่ว่าจะทางไหนก็ตามที่ทำให้เขานั้นสามารถเข้าถึงตัวหัวหน้าของแก๊งโคลอมเบียนได้ซึ่งนั่นมันก็จะเป็นเส้นทางที่ทำให้คลอดนั้นสามารถล้างแค้นอดีตแฟนสาวของเขาอย่างคาทาลิน่าได้อีกด้วยครับถึงแม้ว่าคลอดนั้นจะเป็นคนที่ดูไม่ค่อยสนใจใครและทำทุกอย่างเพื่อเป้าหมายของตัวเองก็ตามแต่ถึงแบบนั้นเองแล้วครับคลอดนั้นก็ยังเป็นคนที่มีความสัมพันธ์กับคนอื่นๆกันอยู่บ้างที่เด่นชัดเลยก็คือตัวของคาทาลิน่านั่นแหละครับที่ได้เป็นถึงแฟนสาวของคลอดเลยนะซึ่งก็ไม่รู้แหละครับว่าพวกเขานั้นไปตกหลุมรักกันอีท่าไหนแต่ในเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นก็ได้เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่คาทาลิน่าเลิกลากับ ซี เจ ตัวเอกจากภาค San Andreas ไปได้ไม่นานเท่านั้นเองครับซึ่งก็ดูแล้วเนี่ยพี่คลอดของเราก็ดูจะรักตัวของคาทาลิน่าจริงๆซะด้วยเพราะเขาเนี่ยยอมทิ้งอู่รถของตัวเองเพื่อคาทาลิน่าแถมยังเลือกที่จะไปใช้ชีวิตในเส้นทางอาชญากรตามตัวของเธออีกด้วยอีกทั้งยังอยู่ด้วยกันเนี่ยยาวนานถึงเก้าปีอีกนะยิ่งตัวของคาทาลิน่าด้วยแล้วนิสัยของเจ๊แกก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ด้วยแล้วเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าถ้าไม่รักจริงเนี่ยก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะฮะแม้ว่าท้ายที่สุดแล้วตัวของคลอดจะได้ถูกคาทาลิน่าหักหลังไปก็ตามทีแอบน่าสงสารอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยและอีกหนึ่งคนที่ดูจะมีอิทธิพลต่อชีวิตของคลอดกันพอสมควรแล้วก็คือเรื่องราวของมาเรียลาโทเร่ ถึงแม้ว่าตอนแรกทั้งสองคนนั้นจะรู้จักกันในฐานะของเจ้านายและลูกน้องก็ตาม แต่ด้วยฝีมือของคลอดเองก็ทำให้ตัวของมาเรียนั้นประทับใจแล้วประทับใจอีก ทันทีที่เธอนั้นรู้ว่าคลอดนั้นกำลังจะถูกสามีของเธอสั่งเก็บมาเรียก็ได้ตัดสินใจที่จะช่วยคลอดแถมยังหาลู่ทางทำให้เขานั้นสามารถทำงานต่อไปได้อีกด้วย โดยที่ไม่ต้องเกรงกลัวอำนาจของใครอีกแล้วครับเรียกได้ว่ามาเรียนั้นเป็นผู้มีพระคุณต่อตัวของคลอดคนหนึ่งกันเลยก็ว่าได้ ถึงแม้ในภายหลังเรานั้นจะไม่แน่ใจเหมือนกันแหละครับว่าท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์ของทั้งสองคนจะเป็นยังไง แต่ที่เรานั้นมั่นใจได้เลยก็คือคลอดเองนั้นก็มีความเป็นห่วงตัวของมาเรียอยู่เหมือนกัน โดยเรานั้นจะได้เห็นจากภารกิจสุดท้ายที่มาเรียนั้นถูกคาทาลีน่าลักพาตัวไป โดยที่คาทาลีน่าเองก็ได้เรียกค่าไถ่จากคลอดสูงถึง ห้าแสน ดอลลาร์กันเลยทีเดียว ซึ่งมันก็ไม่ใช่จำนวนเงินที่น้อยๆเลยนะครับ แต่ถึงแบบนั้นเองแล้วคลอดก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายกันเลยล่ะครับ เพราะเขานั้นเองก็ได้รีบหาเงินสด พร้อมกับการไปยังสถานที่นัดพบแบบไม่รีไม่รออะไรกันเลยแม้แต่นิดเดียว อีกทั้งในท้ายที่สุดแล้วตัวของคลอดก็ยังเลือกที่จะเสี่ยงชีวิตตามไปช่วยตัวของมาเรียเอาไว้ได้อีกด้วย นั่นเลยทำให้เรานั้นน่าจะพออนุมานได้แหละครับว่าคลอดนั้นเองนะครับก็ให้ความสัมพันธ์กับผู้ที่มีพระคุณต่อชีวิตของเขาเหมือนกัน หรือว่าอาจจะแอบกิ๊กกันอยู่ก็ได้นะฮะ ใช่ว่าพี่แกนั้นจะทรยศไม่สนหน้าอินหน้าพรหมที่ไหน เพราะงั้นตัวของคลอดเองก็เลยพอจะนับได้ว่าเขานั้นเป็นตัวเอกจากซีรีส์เกม จี ที เอ ที่มีความเป็นคนดีกันพอสมควรแหละครับ และอีกประเด็นที่เรียกได้ว่าเป็นที่ถกเถียงกันสำหรับแฟนเกม จี ที เอ ที่ว่าสรุปสุดท้ายแล้ว หลังจากจบเกม จี ที เอ ในภาคที่ สาม ไปเนี่ยพี่คลอดแกนะครับใช้ชีวิตยังไงยังรอดชีวิตอยู่หรือเปล่า เพราะจากตอนจบของ จี ที เอ สาม นั้น หลังจากที่ได้ขึ้นเครดิตแล้ว เราจะได้ยินเสียงของมาเรียพูดอะไรสักอย่างไปเรื่อยๆ ก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นมา และทุกอย่างนั้นก็ได้เงียบหายไป ซึ่งก็ไม่รู้นะครับว่าหลังจากนี้นั้นจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แถมหลังจากนี้เองเกมก็ไม่ได้มีการกล่าวถึงชะตากรรมของคลอดและมาเรียอีกเลย โดยหลายๆคนนั้นก็คิดกันไปเองหลายรูปแบบแหละครับว่ามาเรียอาจจะถูกคลอดยิงไปแล้ว เพราะรำคาญที่เธอนั้นบ่นหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยคลอดจะตามมาเสี่ยงช่วยมาเรียทำไมอะเนาะ หรือบางคนก็คิดว่าคลอดและมาเรียอาจจะถูกพวกลูกน้องของคาทาลีน่าที่ยังรอดชีวิตอยู่ซุ่มยิงพวกเขาก็สามารถเป็นไปได้ แน่นอนแหละครับว่ามีหลายทฤษฎีอยู่เหมือนกันที่เหล่าแฟนเกม จี ที เอ นั้นตั้งขึ้นมาพูดคุยกันเล่นๆ ถึงแบบนั้นแล้วค่าย Rockstar เองครับก็เคยมีการออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของคลอดอยู่เหมือนกันนะครับว่าพี่แกนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ ถึงแม้จะไม่มีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันที่เด่นชัดก็เถอะ แต่ทีมพัฒนาเองก็ยืนยันมาแหละครับว่าพี่คลอดของเรานั้นยังคงมีชีวิตอยู่แน่นอน และตอนแรกนั้นก็ไม่ได้เป็นที่น่าเชื่อถือเท่าไหร่หรอกครับ เพราะไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับเกี่ยวกับตัวของพี่คลอดแม้แต่นิดเดียวครับ แต่สุดท้ายเกม จี ที เอ แบบออนไลน์ ในตอนที่เราผู้เล่นนั้นนะครับได้ทำการสร้างตัวละคร ก็จะมีการให้เลือกพ่อและแม่แหละครับ ซึ่งจะเป็นตัวละครที่มาจาก จี ที เอ ด้วย ซึ่งในบทบาทของพ่อนั้นก็จะมีตัวเลือกที่มีชื่อว่าคลอดอยู่อีกด้วยเหมือนกันนะ ถ้าจะดูจากทรงผมที่เสยขึ้นมาตามแบบต้นฉบับประจำตัวของเขาแล้วเนี่ยก็คงคิดได้แหละครับว่านี่นั้นก็คือคลอดตัวเอกจาก จี ที เอ ภาคที่ สาม ที่เรานั้นรู้จักกัน เอาล่ะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวตัวละครเอกจาก จี ที เอ ภาคที่ สาม อย่างคลอดนั่นเองครับ ซึ่งเรื่องราวหลักๆของเขานั้นจะอยู่ในภาคที่ สาม อย่างที่เรานั้นได้บอกไปนะ น่าเสียดายเลยครับที่พี่แกนั้นไม่ค่อยได้มาแจมในภาคอื่นกันสักเท่าไหร่ แถมยังเป็นตัวตนที่ไม่ค่อยมีประวัติปูมหลังอะไรอีกมากมายนักอีกด้วย ถึงแบบนั้นเองแหละครับ มันก็ทำให้ตัวละครนี้ดูมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา จนหลายๆคนนั้นนะครับอาจจะชื่นชอบพี่คลอดแห่งจักรวาล ทรี ดี Universe ของ Grand Theft Auto ไปได้ในที่สุด เอาล่ะครับ ก่อนที่จะจากกันไป ทางทีมของ Anidex Play เราอยากจะฝากคำถามเพื่อนๆกันไว้หน่อยแหละครับว่าถ้าเพื่อนๆเป็นคลอดเพื่อนๆนั้นจะมาช่วยมาเรียในตอนสุดท้ายหรือเปล่า หรือฉากจบตอนสุดท้ายของ จี ที เอ สาม นั้นเป็นยังไงกันแน่ ยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพวกเรากันมาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรานั้นเนี่ยได้เข้าไปอ่านแน่นอน ยังไงถ้าเกิดส่วนในคลิปนี้มีข้อมูลตรงไหนขาดตกบกพร่องยังไงไป เพื่อนๆก็สามารถเพิ่มเติมข้อมูลให้กับทางเรา ทางเรานั้นจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ เอาล่ะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ